ครับสวัสดีครับตอนนี้คริสตจักรของเรากำลังมีการก่อสร้างบ่อรับบัพติศมาในน้ำแล้วก็จะทำเรื่องห้องเก็บของ เพื่อเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ ก็พี่น้องสามารถติดตามดูแล้วก็ฝากอธิษฐานเผื่อสำหรับ งบประมาณโดยรวมของเรา
อันนี้คือ
นะครับทั้งหมด บ่อรับบัพติศมาในน้ำ
ค่ะ
กำลังเริ่มดำเนินการนะครับ
เริ่มดำเนินการแล้วนะคะอันนี้เป็นอันแรกนะคะอันที่สองคือ
ครับ ห้องเก็บของ
ห้องเก็บของ ห้องเก็บของนี่คือจะ สร้างขึ้นต่อเพิ่มนะคะ เพื่อใช้ในการเก็บของต่างๆให้เป็นที่สวยงาม
ครับ นั่นก็เป็นส่วนที่อยากให้พี่น้องได้อธิษฐานเผื่อแล้วก็มี อธิษฐานเผื่อเรื่องงบประมาณของเรานะครับก็อยู่ประมาณ 120,000นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น พื้นที่ในการก่อใช่ไหมคะ ก่อห้องทึบเลย จากเสา
ครับ
นี้ ถึงตรงไหนคะ ไปชนกับอีก ห้องนั้นเลย
ครับ โอเค ก็เสมอขั้นนี้ ไม่ต้องขั้นบนเสมอขั้นนี้ เผื่อว่าตรงนี้จะไม่สูงเกินไป ขอบด้านนอกจะไม่สูงเกินไป
ก็เราจะเน้นว่าเอาเสมอบันไดหรือว่าเราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของความลึกลงไป ก็ก่อไว้
สอง
รวมอันประมาณเมตร
ใช่คือเอานี้เป็น
ต้อง ลึกลงไป1.5 เมตรเนาะเพราะมันเป็น
ครับ